สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วค่ะทุกคนมาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบวันนี้กบจะชวนทุกคนทำยำขนมจีนนะคะยำขนมจีนใส่ปลาแซลมอนย่าง ร้อนๆออกจากเตาเลยทุกคนกบย่างกบไม่มีปลาทูนะใช้ปลาแซลมอนนะเนื้อปลาแซลมอนกบก็เอาไปย่างในกำลังร้อนๆเลยทุกคน เอาไปทอดไปย่างในหม้ออบลมร้อนนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นเส้นขนมจีน ก็จะมีพริก กบก็จะใส่พริกป่นด้วยทุกคน เดี๋ยวนะหาไม่เจอนี่ใส่พริกป่นด้วยนะ ก็จะมีพริกสดถั่วฝักยาวต้นหอมผักชีไม่ใช่สิขอโทษค่ะผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยมะนาวหอมหัวหอมแดงขอโทษค่ะทุกคนหรือว่าหิวก็ไม่รู้มะนาวแพงมากทุกคนแพงสุดๆปลาร้าน้ำปลาพริกป่นแล้วก็น้ำตาลนะคะโอเคเรามายำกันเลยหิวแล้วเรามายำกันนะ หัวสมองกบก็จะเบลอๆนิดหน่อยทุกคนจะถือสากบนะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป ตากล้องไม่ได้ช่วยไง ต้องให้บ่นทุกคลิปเลย
How many spoon?
สอง น้ำปลาใส่ไปที่รักชอบเข้มข้น น้ำตาล น้ำเชื่อม ใส่ไปเลย สักโอะไม่เป็นไรทุกคนมันช้อนมันโดน สอง พริกป่น วางไงมันก็เลยเปื้อน ใส่พริกสักสองช้อน เอาแบบรสชาติจัดจ้านในย่านนี้ บีบมะนาวลงไป มะนาวแพงมากทุกคน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ ลูกละ8 บาท บ้านเราเป็นยังไงบ้างคะทุกคนมะนาวแพงไหมคิดว่าแพงนะหน้าร้อนหน้าร้อนมะนาวจะแพง เมืองไทยลูกกี่บาทคะเมืองฝรั่งที่กบอยู่ลูกละ8 บาท 4 ลูกเหรียญหนึ่งใช่ไหม8 คูณ 3เป็นเท่าไหร่8 คูณ 4เป็นเท่าไหร่
สาวสองมันจะยังไง
งั้นก็8ตีไปสักลูกละ9 บาท9 9ละ9 4เท่าไหร่
เราเรียนอีกห้าสาวสองสาวสอง
โอ้พอแล้วทุกคน ให้คิดก็พูดยาว ชิม
ชิมสิเข้มข้นไหม
อ๋อ ไม่หวานเลย เอาต้องหวานนะ <laughs> หวานหน่อยอะ
โอเค
มองหน้าอะมองหน้าทำไมแค่คนกบชอบหวานสามี ไม่ชอบ แต่สามีชอบเปรี้ยวกับเผ็ด โอเค พอแล้ว กบก็จะใส่ นี่ ขนมจีนลงไปเลย พี่จับดิ หนูเป็นคนชอบหวานผัวเป็นคนชอบ สองครึ่งนะ มันจะเยอะเกินไปไหม ไม่เยอะหรอก สองครึ่ง มาอยู่ฝั่งนี้เถอะพ่อเอ้ย
ไม่ต้องผู้หญิงก็เป็นของหวานอยู่แล้วผู้ชายหวานไม่ได้
เฮ้ยแมนอยู่ติที่รัก ผู้ชายก็หวานได้ใส่
ไม่
ถั่วใส่หอมแดง ใส่ถั่วลงไปเยอะๆใส่หมดเลย แล้วก็ผักชีฝรั่ง ใส่ถุงมือเพราะว่าที่กบใส่ถุงมือเพราะว่ากบคลุกไง โอ้ขอโทษค่ะทุกคน จับมันขึ้นมาแบบนี้รวบ จับ กบก็จะใส่ นี่ปลาลงไป เราไว้นิดหน่อยแต่งหน้าหน่อย ใส่หนังปลาด้วยทุกคนเห็นไหม ยำขนมจีน แบบอีสาน แบบไหมยำขนมจีนน้ำปลาร้า ใส่ปลาแซลมอนนะคะไม่มีปลาทู ปลาทูก็แพงแพงปลาแซลมอนถูกกว่างงไหม ก็จริงแหละมังฝรั่งปลาแซลมอนก็ถูกกว่าอยู่แล้วโอเคจัดใส่จานค่ะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อย นี่กบโรยไว้ข้างๆด้วยนะคะปลาแซลมอนของกบ มาค่ะทุกคนมากินยำขนมจีนใส่ปลาแซลมอนด้วยกันกับกบค่ะทุกคนค่ะก็จะมีถั่วแครอทผักชี นะคะ อู้น่ากินมากน้ำลายไหลมาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันกับพวกเราค่ะ กบขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่มาเข้ามาให้กำลังใจกบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคนรักเพื่อนๆทุกคนค่ะไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายไหมคะคุณอำนาจ โอเคคุณอำนาจอยู่ข้างนอกค่ะจะเดินออกไปดูผักนะคะโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ